นี่คือ Final Fantasy XVI นะครับ เล่นบน Steam Deck OLED แบบ Native นะครับ ปรับ low ได้แค่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เฟรมเท่านั้นเอง เครื่องร้อนพัดลมวิ่งแรงมากๆ แล้วกราฟิกผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงคำว่าดีด้วยซ้ำเว้ย แต่ว่านี้นะครับ คือเกมเดียวกันเลยที่เล่นแบบ Remote Play จาก พี ซี ของผมนะครับ ใช้ Steam Account เดียวกันเนาะยิงเข้ามาบนตัว Steam Deck OLED โดยปรับสุดทุกอย่างนะครับ เก้าสิบ เอฟ พี เอส ล็อกเลยเว้ย แล้วก็ จี พี ยู นะครับ รันแทบจะไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำเว้ยทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่ผมพูดไปเนี่ยมันฟังดูน่าตื่นเต้นสำหรับทุกคนไหมนะ แต่สำหรับผมนี่คือแบบ Amazing มากเลยเว้ย ผมลองอยู่กับเขามาประมาณ สองสาม วีคแล้ว เกือบเกือบจะหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ผมแทบไม่แตะ พี ซี ของผมเลยเว้ยในช่วงหลังที่ผ่านมานะ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ เอาจริงๆผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักเจ้าตัว Steam Deck OLED ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เป็น device ที่ใหม่อะไรเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะมันก็ออกมาประมาณแบบน่าจะ สามสี่ ปีได้แล้วมั้ง แต่ว่าสำหรับคนที่แบบไม่รู้เลยแล้วกันว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง มันคืออะไรนะครับ Steam Deck OLED เนี่ยมันเป็น Handheld Gaming PC จากทาง Valve นะครับที่ใช้ SteamOS นะ สุดแสนจะคลีนเลยนะครับ โดยที่ base บน Linux อีกทีนั่นเอง ซึ่งเขาจะใช้ชิปเป็นของ AMB นะครับบนเจ้าตัวนี้เนาะผมอะอยากได้ไอ้เจ้าตัว Steam Deck เนี่ยมานานแล้วเว้ย แต่ว่าผมไม่ซื้อสักทีนะครับ เพราะผมรู้ว่าพลังงานดิบของเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นอุปกรณ์ที่แรงอะไรเลย แม้แต่นิดเดียวนะครับ แต่ว่าเออช่องติดตามมันก็เล่นตลกเนาะ เพราะว่าพี่อาลีออปติมัมนะครับเขาทำคลิปเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้พอดี ซึ่งมันมีฟีเจอร์หนึ่งที่ สำนักรีวิวใหญ่ๆหลายเจ้าเนี่ยไม่ได้พูดถึงเลยนะครับ ก็คือ Remote Play หรือว่าการ Stream เกมนะครับจากเครื่อง พี ซี ของเรามาใช้งานเล่นบนเครื่องนี้เว้ย ซึ่งมันเป็นฟีเจอร์ที่ผมบอกตามตรงว่ามันปลดล็อกทุกอย่าง ความสามารถทุกอย่างของเจ้าตัว Steam Deck OLED ตัวนี้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเว้ย ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าไปทีละอย่างแล้วกันเนาะ ซึ่งความรู้สึกแรกนะ หลังจากที่ผมได้แกะมันออกมาจากกล่องนะครับ เขาจะอยู่ในเคสอีกทีเนาะ มันเป็น feeling ที่ใหญ่มากๆเลยเว้ย ถ้าเกิดว่าคุณมาจากแบบ พี เอส พี Nintendo ทรี ดี เอส นะครับ แบบผมอะเนาะ ล่าสุดที่ผมจับ Handheld Gaming นะครับ มันรู้สึกใหญ่กว่าไอ้พวกนั้นเยอะแบบหลายเท่าเลยเว้ยทุกคน ซึ่งผมคิดว่าทุกคนน่าจะต้องปรับตัวนะ ทุกคนแบบไม่ได้จับพวก Handheld Gaming PC ในยุคใหม่ๆมาก่อนเนี่ย ยังไงก็ต้องปรับตัวเว้ย อย่างผมอะเล่นไปสักประมาณแบบ สามสิบสี่สิบห้า นาทีเงี้ย ก็ต้องแบบวางเพื่อพักมือบ้าง เพราะมันมันมีน้ำหนักพอสมควรแต่มันก็ไม่ได้หนักมากเว้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมัน plasticky พอสมควรนะครับ คือแบบมันเนี่ยมันเป็นพลาสติกอะมันไม่ได้เป็นแบบวัสดุที่ดูดีอะไรมาก แต่มันก็ไม่ใช่พลาสติกที่ดูกากเลยนะทุกคน เออ แต่ว่าผมก็เข้าใจได้แหละ เพราะว่าถ้าเกิดเขาใช้เป็นแบบ ดูดิอลูมิเนียมมันก็อาจจะหนักเกินไปจับถือไม่สะดวกใช่ไหมถ้าเขาใช้แบบพวกแบบเหล็กแมกนีเซียมอะไรอย่างนี้พวกสัญญาณ wireless สัญญาณ Wi-Fi อย่างนี้มันอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับเพราะงั้นพลาสติกเนี่ยผมว่าสมเหตุสมผลแล้วนะครับแล้วก็ด้วยขนาดที่มันใหญ่อย่างนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณนะครับที่เขาให้จอ OLED มาเนาะในที่นี้เนี่ยมันคือ Samsung OLED นะครับความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยคูณแปดร้อย หรือว่า แปดร้อย พี เนี่ยทุกคนซึ่งจะสามารถรันได้ refresh rate สูงสุดนะ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับทุกคนรองรับ เอช ดี อาร์ ด้วยเหมือนกันซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณเอาตัวเลขนี้ไปเทียบกับสิ่งที่คุณเคยชินพวกแบบจอ Gaming Monitor ของ พี ซี อะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นตัวเลขที่ดูไม่ดีใช่ไหมแต่ <laughs> ผมบอกทุกคนเลยว่าการที่หน้าจอมันไม่ได้ใหญ่เท่าพวกแบบจอมอนิเตอร์ของ พี ซี อ่ะ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ณที่นี้นะครับคือมันมันมันดีแบบดีมากๆเว้ยบวกกับความเป็น OLED เนี่ยการ refresh หน้าจออะไรต่างๆมันมันรู้สึกฉับไวมันรู้สึกว่ามันทันทีคือถ้าเกิดให้ผมเลือกนะระหว่างจอ ไอ พี เอส ของแบบมอนิเตอร์อะไรเงี้ยกับจอตัวนี้ผมเลือกตัวนี้ any day any week any month any years นะครับทุกคนคือมันดูดีมากเว้ยสีสันสดใสสีดำ contrast คือดีมากๆขอบคุณที่มันใช้ OLED เลยเว้ยแล้วก็เรื่องของความละเอียด แปดร้อย พี เนี่ยแน่นอนอีกทีมันก็อาจจะฟังดูไม่เยอะนะครับแต่ว่าด้วยความที่จอเล็กขนาดนี้มัน มันมันดีเว้ยเออมันจะไม่รู้สึกว่ามันแตกมันรู้สึกว่าคมมากๆด้วยซ้ำนะครับแต่สิ่งที่ทุกคนต้องทำใจไว้ก่อนเลยนะครับก็คือไม่ใช่ทุกเกมนะที่จะสามารถรันบนตัวอุปกรณ์ตัวนี้ได้ที่ เก้าสิบ เอฟ พี เอส หรือว่า เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ Max นะครับด้วยความที่พลังดิบของเขาเนี่ยมันไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะอย่างอันนี้นะครับคือ Skyrim นะทุกคนที่รัน native บนตัว Steam Deck เนี่ยยังรันเฟรมได้แค่ประมาณ หกสิบ เอฟ พี เอส หกสิบเอ็ด หกสิบสอง แค่นั้นเองเว้ยที่ผมพูดว่าประสิทธิภาพดิบเนี่ยก็เพราะว่ามันมีฟีเจอร์ที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับก็คือ Remote Play เนาะและหลักเลยมันคือการ stream ภาพแล้วก็การควบคุมนะครับเกมจาก พี ซี ของเรายิงเข้ามาที่ Steam Deck OLED ตัวนี้นะครับโดยที่กราฟิกทุกอย่าง จี พี ยู ซี พี ยู ทุกอย่างเนี่ยจะถูกรันโดยตัว พี ซี ของเรานะลองดูอันนี้อีกทีนะครับที่ผมโชว์ไปตอนต้นเนาะ Final Fantasy สิบหก นะครับใช้งานแบบ Native ของ Steam Deck เนาะปรับ Low ตัวนี้ frame rate วิ่งแค่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ เฟรมเท่านั้นเองเว้ยแล้วก็กราฟิกเนี่ยคือปรับ Low แล้วนะไม่มี Artifact คือเอาตามจริงคือผมไม่สามารถเล่นบนตัวนี้ได้เลยเว้ยแล้วก็ถ้าเกิดผมเปิด Performance Overlay เนี่ยที่เปิดง่ายมากจากเมนูด้านขวานะครับก็จะเห็นเลยว่า ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู เนี่ยวิ่งโคตรหนักมากๆแล้วก็เครื่องตัวตัวที่ระบายความร้อนด้านบนอ่ะคือแม่งร้อนมากๆจนได้กลิ่นแบบความร้อนของพลาสติกเลยอะทุกคนแต่ว่าอันนี้นะครับคือการ Remote Play Final Fantasy สิบหก นะจาก พี ซี ของผมนะครับเข้ามาที่ Steam Deck ตัวนี้เว้ยโดยที่ใช้ Wi-Fi เดียวกันนะครับเครือข่ายเดียวกันเลยนะแล้วก็ใช้ Account Steam เดียวกันนะครับนี่คือการปรับสุดทุกอย่าง Upscaling นะทุกคนเป็น สองห้าศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ หรือว่า สอง เค นั่นแหละเล่นบนเจ้าตัว Steam Deck OLED ตัวนี้นะครับจะเห็นเลยว่า frame rate เนี่ยล็อกไว้ที่ เก้าสิบ เอฟ พี เอส เลยไว้แบบนิ่งๆเลยนะครับแล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยโหลดแทบไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ จี พี ยู ก็เช่นกันนะครับ ซึ่งจริงแล้วมันสามารถปรับล็อกไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เอฟ พี เอส หรือว่า สองร้อยสี่สิบ ก็สามารถทำได้นะ แต่ด้วยความที่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันรันได้แค่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เพราะงั้นการที่เราจะขึ้นไปมากกว่า เก้าสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้มีความจำเป็นมากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ จี พี ยู แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยมันแทบไม่รันบนตัว Steam Deck เลยนะครับ มันก็เลยทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมันอยู่ได้นานขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยเว้ย อย่างเช่นนะครับแบตที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของผมนะตอนนี้เนี่ยเล่น Skyrim แบบ native แบบอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นเว้ย เพราะว่า จี พี ยู แม่งโหลดแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แต่ตัวนี้เนี่ยแม่งโหลดไม่ถึงแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำอะไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะครับ แบตเตอรี่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันอยู่ได้ที่ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเลยเว้ยทุกคน สุดยอดไหมล่ะ ผมไม่รู้ทุกคนสุดยอดไหมแต่สำหรับผมมันคือแบบสุดยอดมากๆอะ <laughs> ที่แบบสามารถเล่นได้นานขนาดนี้นะครับ แน่นอนแหละทุกคนว่าบน พี ซี ของผมอะสามารถรัน Final สิบหก นะครับ ได้ประมาณแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงแบบ สองร้อย เฟรมอะไรประมาณนี้เนาะ โดยเปิด frame gen ไว้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันได้ เก้าสิบ เฟรมก็จริง แต่ว่าประสบการณ์การที่ผมสามารถหยิบไอ้สิ่งนี้เนี่ยไปเล่นบนเตียงผม โซฟาของผม บนแบบเวลาผมขี้อยู่อะไรเงี้ย <laughs> มันมันเป็นประสบการณ์ที่แบบแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเว้ย ซึ่งผม happy มากๆที่จะเล่นมันแค่ เก้าสิบ เฟรมนะครับ เพราะว่าอีกทีบนจอแค่ประมาณนี้เนี่ย เก้าสิบ เฟรม เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มันมันรู้สึกแบบไม่ได้ต่างกับแบบ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยซ้ำอะเออถ้าแบบผมเล่นเกมนี้เนาะ ซึ่งหลายคนอาจจะมีคำถามแหละว่ามันจะ smooth จริงเหรอ มันจะแบบเออมีการ latency ที่เยอะไหม คือผมตั้ง bandwidth อะไว้ที่ auto นะครับ มันถามว่ามีความ latency จริงๆไหม มันก็ยังมีอยู่นิดนึงแล้วกัน แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้เล่นเกมที่แบบ try hard มาก เล่นลง rank อะไรเงี้ย คุณเล่นเกมเล่นคนเดียว single player เงี้ย มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ มันมีก็จริง แต่มันแบบผมผมเล่นได้ ผมเล่นเกม action ได้แบบไม่มีปัญหาแล้วกัน แต่ว่าข้อแม้ก็คืออินเทอร์เน็ตคุณต้องแรงทั้งคู่นะครับ ทั้งที่มันรับมาที่ Steam Deck แล้วก็ที่ พี ซี ของคุณเนาะ เออ ถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตแรงเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่ะเนี่ยทุกคนลองดูความ smooth แบบเครื่องสอบ real time นะ นี่ขยับ นี่คือหมุนกล้องนะทุกคน นี่คือการเปลี่ยนแบบเปลี่ยนไอออนนะเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนธาตุที่บนตัวเกมนี้มันเล่นได้เนาะ การแบบกด skill อะไรเงี้ยไอ้วะแม่ง smooth มากๆเลยเว้ยแทบไม่มีปัญหาในการใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ณตอนนี้นะครับ Monster Hunter Wilds เนี่ยสามารถ stream จาก พี ซี อ่ะเข้ามาเล่นบนตัว Steam Deck ตัวนี้ได้แล้วเว้ยทุกคน ซึ่งมันแทบจะไม่มีปัญหาเลยนะ สามารถแบบนั่งบนโซฟาแล้วก็ตีมอนไปได้เลยเว้ยเออแบบ <laughs> ฟินมากๆทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนแบบอยากเล่นเกมแบบ native ไปเลยอย่างบางเกมเช่นแบบ อี เอ เอฟ ซี ยี่สิบห้าอย่างเงี้ย FIFA ยี่สิบห้า เนาะแบบมันจะไม่รองรับแบบ native เว้ยเพราะว่ามันมีโปรแกรม anti cheat ของทาง อี เอ ที่มันไม่สามารถรันบนแบบ Steam โอ เอส อย่างนี้ได้ มันก็เสียใจด้วย ณ ตอนนี้ถ้าเกิดคุณไม่ลง Windows บนเจ้าตัว Steam Deck เลยเนี่ย มันก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะ Steam FIFA จากตัว พี ซี ของคุณเข้ามาที่ Steam Deck เนี่ย แน่นอนสามารถรันได้แบบปกติไร้ปัญหาเลยนะครับ แล้วก็แรงด้วยทุกคน เออคือแน่นอนนี่คือ Handheld พี ซี Gaming ตัวแรกที่ผมได้ลองใช้ในยุคใหม่ๆเนาะ ผมไม่เคยลองพวกแบบ ROG Ally X Lenovo Legion Go อะไรพวกนี้ที่ ผมไปดูรีวิวมาประสิทธิภาพดิบอะแบบเล่น native นะ มันแรงกว่า Steam Deck OLED แน่นอนเว้ยแบบแบบมากๆอะแต่ตัวผมอะ use case ของผมอะผมไม่ได้ไปข้างนอกแล้วผมจะเล่นเกมอะไรอย่างนั้นอะถ้าเกิดผมไปข้างนอกผมก็คือผมไปข้างนอกทุกคนผมไปทำธุระผมไปกินข้าวอะไรอย่างงี้ถูกปะผมไม่มีอารมณ์ไปเล่นเกมที่แบบจำเป็นต้องโฟกัสจำเป็นต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ immerse ไปกับเกม เพราะว่าเกมที่ผมเล่นส่วนใหญ่มันก็เป็นเกมแบบ Triple A อะไรอย่างงี้เนาะเพราะงั้น use case ของผมเนี่ยก็คือการที่ผมไม่อยากนั่งบนโต๊ะ พี ซี ของผมผมแค่อยากไปนั่งบนโซฟาอยากไปเล่นก่อนนอนอะไรอย่างนี้ การที่ stream จากคอมได้เข้ามาที่ตัวอุปกรณ์แค่นี้อะทุกคน แล้วมันสามารถรันได้แบบ เก้าสิบ เฟรมอะไรอย่างนี้เนี่ย แบบผมไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้อีกแล้วอะสำหรับการเล่นเกมนะครับ เพราะงั้นผมจะสรุปแบบง่ายๆแล้วกันสำหรับคนที่กำลังสนใจอยู่นะครับ Steam Deck OLED เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อุปกรณ์ที่เหมาะกับการเล่นเกม Triple A ในวันที่เกมนั้นออกมาวันแรกๆนะครับ แบบส่วนใหญ่อะมันจะไม่ได้รับการ optimize จากทาง Valve เว้ยแล้วก็จากตัวบริษัทเกมนั้นๆนะครับ มันก็อาจจะทำให้การเล่น native อะมันมีการ stuttering มันอาจจะเปิดไม่ได้ด้วยซ้ำนะ ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณจะ stream มันเข้ามาอย่างที่ผมใช้นะครับ แต่ถึงกระนั้นก็แล้วแต่บางเกมอะในช่วงวันแรกๆ มันก็อาจจะไม่ optimize เหมือนกันเหมือนแบบ Monster Hunter Wilds เนาะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยหนึ่งเดือนให้หลังอะเนาะมันก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ แต่จริงแล้วตัวเนี้ยเหมาะที่สุดนะ มันคือการเล่น native แล้วเป็นการเล่นเกมเก่าๆเว้ยอย่างผมอะเป็นแฟน Final Fantasy เนาะอย่างแบบ Tidus Final Fantasy X อะไรเงี้ย Final Fantasy สิบ นะครับ ผมก็ เหมือนกับได้มาเหมือนกับคืนแบบคืนคืนสู่เหย้าอีกครั้งอะเพราะว่ามันเป็นเกมที่ผมรักมาก story ภาพต่างๆมันแบบมันดีมากๆ การที่ผมได้มาเล่นบนอุปกรณ์ ก่อนที่ผมจะนอน เวลาผมไปข้างนอกไปบ้านเก่าอะไรเงี้ยมันเป็นประสบการณ์ที่ มันไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้จริงเว้ยมันต้องได้ลองเองนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่ามันแบบมันมันดูดิ มันมีคุณค่า มันมีประสบการณ์ที่มันแตกต่างไปจากการเล่นเกมบน พี ซี เยอะมากๆเลยเว้ย หรือว่าถ้าคุณเป็นแบบสาย emulate นะครับ แบบคุณอยากเล่นเกม retro หน่อย Game Boy Color Game Boy Advance อะไรอย่างนี้นะคุณก็สามารถ emulate บนเจ้าตัวนี้ได้เหมือนกันนะ แต่ต้องไปโหลดโปรแกรมนู่นนั่นนี่มานะครับ ตัวผมเองไม่ได้เล่นเกมพวกนั้นก็เลยไม่ได้ลงณตอนนี้นะครับสำหรับคนที่แบบสนใจอยู่แล้วกัน ต้องแสดงความเสียใจก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีของประกันศูนย์ไทย เพราะว่าไม่มีตัวแทนจำหน่ายในไทยนะครับ แต่ก็มีร้านที่แบบนำเข้ามาอยู่ร้านดัง ๆ บางร้านเนี่ยก็นำเข้ามาแบบเชื่อถือได้แน่นอนนะครับ ซึ่ง Steam Deck OLED เนี่ยจะมี สอง รุ่นหลักๆเนาะคือเอ่อห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์กับหนึ่งเทราไบต์เว้ยซึ่งมันไม่ได้ต่างกันแค่เรื่องของความจุเท่านั้นนะครับ ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์เนี่ยมันจะเป็นจอ panel OLED ที่เป็นแบบ glossy คือแบบเป็นแบบสะท้อนสะท้อนเว้ยถ้าเป็นหนึ่งเทราไบต์เนี่ยมันจะเป็น anti glare นะครับ มันเหมือนกับมันจะเคลือบอะเออทุกคน ซึ่งผมเป็นคนที่ใช้จอ OLED แบบเงาๆอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่อยากไปแบบหนึ่งเทราไบต์เพราะว่ามันจะสะท้อนนะทุกคน get ปะเออก็เลยเลือกแบบ ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์มานะครับ ถ้าเกิดผมอยากอัปเกรดที่หลัง ผมก็สามารถแงะข้างหลังเนี่ยแล้วก็ซื้อ เอ เอส ดี มาใหม่ มามายัดได้เลยเว้ย เพราะว่าทาง Valve เนี่ยเขาออกแบบเจ้าตัว Steam Deck นะครับให้มันเป็นแบบ universal fixing อะไรอย่างงี้มั้งคุณสามารถไปร้านทั่วๆไปเพื่อซ่อมเจ้าตัวนี้ได้เว้ย เพราะงั้นไอการที่ tech อะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถซ่อมเองได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าศูนย์เนี่ยมันเป็นแบบโคตรจะ win-win เลยนะสำหรับผู้บริโภคนะครับ ตัวของผม ห้าร้อยสองกิกะไบต์อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นหนึ่งเทราไบต์เนี่ย สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อนะ ร้านที่ผมซื้อมาแล้วก็ร้านบางส่วนที่ผมแบบคิดว่าไว้ใจได้แล้วกันในไทยที่สามารถหาซื้อได้ ให้ทุกคนไปเลือกซื้อกันแล้วกันนะครับ